ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อน,นี้ไปก็ขอได้โปรดสดับเรื่องราวของพมีหารสีสำหรับการเจริญปังกรรมฐานบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เขาได้โปรดจงอย่าทิ้งอารมณ์ข้านาปาลสติกรรมฐานหรือว่าคำภาวนาใดๆที่สามารถทำกำลังใจของท่านให้พ้นจากความพุ่งส่างของจิตหมายความว่าจิตอารมณ์อื่นเข้ามาคิดแทนการฝึกสมาธิย่อมมีมีประโยชน์กำลัง ในการที่ใช้จิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิเมื่อจิตมีกำลังควบคุมด้วยอำนาจของสมาธิแล้วเมื่อจิตเยือกเย็นปัญญาก็เกิดเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการเจริญกรรมฐานที่ทำกันได้ดีก็เพราะว่าหนึ่งถ้าจิตต้องการคิด เราก็หาทางคิดในขอบเขตในวงการของกรรมฐานบทนั้นๆเต็นว่าจิตสั้นออกไปกำลังใจคุมไม่อยู่อย่านี้องค์สมเด็จพระบรมครูทรงแนะนำให้ทิ้งอารมณ์คิดเสียหันมาจับอัาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้ากำลังจิตเป็นสุขทรงตัวดีที่เรียกกันว่าเอกขตารมมีอารมณ์สบายใจไม่สอดสายไปหายอย่างอื่นก็หันเข้าไปใช้การพิจารณาใหม่เพราะทำกรรมแบบนี้ผลดีจึงเกิดแต่ว่าทำกันประเภททรงเดชมันก็ใช้อะไรไม่ได้ให้บริการหนึ่งอารมณ์สมาธิก็ดี อารมณ์คิดก็ดีคิดหมายว่าต้องคิดอยู่ในขอบเขตของวงการกรรมฐานที่เราต้องการก็จงอย่ามีแต่เฉพาะเวลาที่เราใช้อารมณ์สงัดหรือว่าเวลาสงัดที่เช่นตั้งเวลาไว้ว่าเวลาสองทุ่มบ้างสามทุ่มบั่งตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างถ้าใช้เฉพาะเวลาอย่างนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่มีผล กำลังใจของเราที่เรียกว่าสมาธิคือการทรงกำลังจิตให้มันคิดอยู่ในรอกในขอบเขตของกรรมฐานที่เราต้องการว่าการตามปกติก็คือทั้งวันถ้าจิตเรามีงานอย่างอื่นก็ทำอย่างอื่นไปจิตว่างจากงานนั้นมาอะไรก็หันเข้าไปเจียดจับอารมณ์ของกรรมฐานอย่างนี้ ทั้งสมถะและวิปัสสนาะจะมีผลกับท่านโดยรวดเร็วและก็เกินคาดอย่างที่บรรดาท่านพุทธบริษัทใช้อารมณ์ฝึกมโนมยิทธิก็กดีฝึกทิ่ยปเุยายกก็ดีที่ได้ยากในก็ไมมยความว่าทิ้งอารมณ์คือไม่ทรงอารมณ์ไว้นี่อย่างหนึง่งและรายการที่สองเวลาที่กระทำ ตั้งใจคิดอยากจะเห็นคิดอยากจะไปเกินไปจัดว่าเป็นอุทัจในนิวรณ์ห้าประการอย่างนี้ไม่ได้ผลเขาต้องใช้คำภาวนาให้จิตมันทรงตัวถ้าจิตทรงตัวเมือารมณ์เป็นสมาธิสมาธิสุเกิดขึ้นมาอะไรจิตเมีอารมณ์เป็นทิเมื่อน,นั้นถ้าต้องการทิพยคุยาน พอเข้าถึงอุปจาระสมาธิชั้นสูงอันดับสูงใกล้จะถึงบถัถมฌชานผลก็เกิดถ้าต้องการมนโนวิธิถ้าจิตทรงสมาธิถึงชานสี่เมลร่ผลก็เกิดผลจะเกิดหรือไม่เกิดมันอยู่ตรงนี้ร้อวันทั้งวันเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นผลมันจึงจะเกิดไม่ใช่ว่าจะมาเลือกเวลากันเฉพาะเวลาฝึก เฉพาะเวลาฝึกเราถึงจะใช้อารมณ์นั้นอย่างนี้นานหน่อยที่ได้เร็วก็หมายความว่าต้องเป็นคนเคยที่ได้มาแต่ในการก่อนทีนี้บัสำหรับวันนี้ก็อยาขอพูดเรื่องพรหมิหารสี่คือมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารมมทุตาจิตย่อนโยนไม่ชา้าเสียใครอุเบกขาวางเฉย วันนี้เห็นจะเป็นการครบคุณของพระอนาคามีควาจริงท่านทัหลายที่ทรงพรมิหารสรีเริ่มมาตั้งแต่ต้นต้องก็ตั้งชนในระดับนี้การทรงพรมิหารสรีของท่านทรงตัวกว่าจะมาถึงพระอริยเจ้าขันระโสดาบันนั่นพรมิหารสร่มันต้องดีแล้ว ก็อ,อะไรเพราะว่าถ้าไม่ดีเป็นพระโสดาบันไม่ได้แต่ว่าคนที่ทรงพรม,มิหารสี่ถ้ามีความจริงจังเขาก็คิดว่าเริ่มต้นขั้นปฐมของพรม,มิหารสี่ควรเป็นพระโสดาบันไม่ใช่ชาญโลก,กีนี่การเจริญพปะกรรมฐานต้องรู้จุดคือต้องรู้จุดที่เราจะต้องลง ไม่ใช่เป็นนักบินที่ไม่รู้จักสนามบินที่จะลงถ้าไม่รู้จักสนามบินลงไม่ช้าน้ำมันหมดตกก็มาตายเยี่งกำนักเจริญพางกรรมฐานทั้งหลายหาจุดไม่ได้ก็ว่ากันเรื่อยไปคุยกันที่เรื่องนั่งนานภาวนานานเดินนานยืนนอนยืนนานนั่งนานเอานานๆเขาว่ากันไม่มีอะไรเป็นผล ผลมันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์รือที่จิตทรงตัวคือผลจริงๆที่เราต้องการก็คือพระความเป็นพระอริยเจ้าอย่างเลวที่สุดเราควรจะเป็นพระสูดาบันนี่ผมพูดตามความต้องการของพระพุทธเจ้าอย่างดีที่สุดเราต้องการความเป็นพระอรหรัน ทีนั้นหากว่าท่านผู้ตั้งใจทรงพรมิหารสี่อย่าลืมนะครับว่านักปฏิบัติไม่ว่าปฏิบัติทางโลกทางธรรมชั้นต่ำชั้นสูงถ้าขาดอิธิบาทสี่ก็ไม่มีทางมีผลอิธิบาสสี่คือฉันทะมีความพอใจในอารมณ์ที่เราต้องการ คือในกรรมฐา,านอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งที่เราต้องการพอใจคือจิตนึกถึงอยู่เสมอเหมือนกับชายหนุ่มหญิงสาวที่เริ่มรักกันก็นั่งนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลาจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็นึกอยู่ถึงกันได้เสมอนี่ฉันทะฉันทะความพอใจบริการดีสองวิทยะความเพียร ในเมื่อไม่มั่นใจว่าเขาจะรักเราแน่เราต้องเพียรทําทุกอย่างเพื่อเขารักถ้าอยู่ไกลแสงไกลไประการใดก็ตามก็ต้องเพียงเข้าถึงกันให้ได้ข้อนี้ฉันใดการเจริญไปกรรมฐานก็เหมือนกันเพราะกำลังใจเรากลับจะอารมณ์แห่งความชั่วมาเป็นอารมณ์ของความดีมันก็ต้องต่อสู้เมื่อไอความชั่วมันเข้ามาครองจิตเดียวก่อน เราจะความดีเข้ามาครองเมื่อภายหลังผู้ครองก่อนก็ต้องประก,กาศสงครามกันเราก็ต้องใช้ความพยายามห้ำหั่นตัวร้ายที่ครองในจิตใจของเราให้พินาศไปให้ได้นี่เป็นความเพียรเราจะไม่ยอมแพ้วันนี้แพ้พนนี้สู้ใหม่เวลาแพ้นี่แพ้เวลาหน้าสู้ใหม่ คำว่าแพ้หมายถึงการทรงกำลังใจมันทรงไม่อยู่เอาแพ้แพ้ก็เลิกสร้างเกินไปก็เลิกมารสมสบายตั้งท่าว่ากันใหม่อย่างนี้ไม่ช้าไม่นานเท่าไรเราก็จะนะสามจิตตะเอาใจจดจ่ออยู่ในอารมนั้นตลอดเวลาที่เตื่นอยู่เห็นไหมนะ สี่วิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาใค่ครวรว่าการปฏิบัติการใช้อารมณ์แบบนี้ถูกต้องตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนแล้วหรือยังถ้าไม่ถูกต้องตามนั้น,สนแสดงว่าใช้ไม่ได้ต้องใช้หลักสี่รืการนี้คุมใจอยู่ตลอดเวลา ความจริงที่จะพูดไปทำไม่ยากไหมผมไม่เห็นยากเลยถ้าเราเป็นคนเอาจริงที่อย่างไม่มีรจะยากไอ้คำว่ายากนี่ก็หมายความว่าจิตกำลังใจไม่มีความจริงหาจริงไม่ได้สักแต่ว่าทำาผุกโผล่โผล่มีสเป็นประเภทศรัทธาหัวเต่าผลกเข้าผก่ออกแบบนี้มันไม่ได้ทำศาสนาเข้าเสื่อมเสียด้วย ต่อแต่นี้ไปก็มาพูดกันถึงการเมตตาความรักกรุณาความสงสารมุทุตาจิตอ่อนโยนอุเบวกขวาวางเฉยตัวนี้ถ้ามีจริงจริงแจ้งจังเป็นกำลังของฌานทรงตัวและจิตน้อมเข้าไปถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เริ่มต้นก็เป็นประสงคดากบสิธาคา ตอนนี้มาว่ากันถึงเรื่องของพระนาคามีได้กล่าวมันแล้วว่าเราควรจะมีความรักในจิตใจของเราว่าจงอย่ามัวเมาในกามคุณห้าเพราะการมัวเมาในกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่ได้สร้างความสุข มันเป็นปัจจัยของความทุกข์คนที่เขาแต่งงานกันนะเห็นไหมว่าเขาทะเลาะกันมีบ้านหรือเปล่าเวลาก่อนที่จะแต่งงานกันเลือกแล้วเลือกอีกสวยหรือไม่สวยดีหรือไม่ดีแม้เลือกกันจำจีจำชัยเลือกน้อยเลือกใหญ่สืบสาวเราเรื่องสืบตระกูลกันไม่หวัดไม่ไหวพอแต่งงานกันไม่เทไรทะเลาะก,กันแล้ว ในความทุกข์ตั้งหลายอย่างอื่นมันก็ติดตามเข้ามานี่ความสวยความสง่าผ่าเผยที่ต้องการในระดับแรกในที่สุดความเศร้าหมองมันเกิดทุดโศมลงไปทุกวันทุกวันดูคนที่เขแต่งงานผ่านในระยะเวลามาประมาณยี่สิบปีแล้วไปขอดูรูปถ่ายที่ก็ถ่ายเมื่อวันแต่งงานไน่มัคล้ายคลึงกันไหม ดีไม่ดีเราอาจจะจําไม่ได้คิดว่าผีหลอกหรือว่ามาสุดโสมขนาดนั้นมีลูกมีเต้าออกมามันมีความสุขหรือความทุกข์แบกภาระหนึ่งการลูกอย่างหนักในที่สุดต่างคนต่างตายแล้วร่างกายของคนที่เรารักมันสกปรปกหรือว่ามันสะอาดตอนนี้ต้องเรารักจิตของเรารักเราเรียกว,ว่าเรารักตัวเราคือจิต คิดว่าอารมณ์อย่างนี้อาการอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เราสแสวงหาความสุขทําไมจิงจะก้าวเข้าไปสู่ในกฎของกามคุณมันดึงชาวบ้านในเขาทุกข์ยากทําบากต้องฟัดไพราจากกันปิเยโตชายเตยโสโกองค์สมเด็จตวสัมมาสัมพุทธเจา้ากล่าวว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก พอพลาดพลาดจากกันตามกฎพุทธรรมดาเท่าน,นั้นร้องให้กระงองแงทําไมจึงไม่คิดว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายญาติผู้ใหญ่คนอื่นเขาตายให้ดูทําไมจึงไม่มองไม่คิดว่าคนที่เรารักของที่เรารักมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดสมัยเพราะจากกันหน่อยตามกฎธรรมดาก็ร้องให้อันนี้น่าสังเวชจิต นี่เราใช้เมตตาคืออรมึงความคิดรักตัวเองว่าจงอย่าก้าวเข้าไปหาความทุกข์ประเภทนั้นเลยจงใช้อสุภกรรมฐานกับกาย,ยกตานุสติกรรมฐานเข้ามาปิพิจรารณาแล้วก็จับมรณานุสติกรรมฐานคือความตายเข้ามาร่วมด้วยช่วยคิดว่าไอ้สิ่งสุขปรกของร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาก็ดีนี้ เมื่อมันอยู่ประคองกันอยู่ตลอดการตลอดสมัยไปได้หรือเปล่ารือว่ามันตายในตายในวันสุดท้ายก็รปรายกฏว่ามันตายถ้ามันตายจากกันจะไปสร้างความลําบากทําไมอยู่คนเดียวไม่ดีกว่าเด้อที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเอกายนโนอยังพิกเวมะโคสตตานังวิสติยา ยึงแปลเป็นใจความตามเนื้อความว่ากระทางของบุคคลพูดเดียวจัดว่าเป็นทางเอกเป็นทางนำมาซึ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่หมายความว่าแค่ตัวเราตัวเดียวเท่านั้นมันก็ทุกข์พระพุทธเจ้ายังแย้งขึ้มาอีกว่าไอ้ร่างกายของเราที่เราเรียกว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เราไม่ต้องการเขาแล้วก็เลยเลยไม่ต้องการเราเสียด,ด้วย คันบ่าคาว่าเราในที่นี้คือร่างกายเราจริงๆไม่ใช่กายกายเป็นเรียงร่านที่อาศัยโชคราวเราคืออธิศมาดังกายหรือที่เรียกคำว่าจิตคาว่าเสียงเสถิอยู่ในกายใช้กายเป็นเครื่องเป็นที่อยู่ใช้กายเป็นแดนอาศัยจะทําอะไรจะพูดก็ใช้กายพูดจะทําใช้กายทําเราจริงๆไม่ใช่กายคือจิต ที่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรต่ออะไรต่างๆนี่คือเราแล้วก็มองดูร่างกายว่ามันเป็นเราเป็นของเราไหมมองเห็นไม่ยากตามดีโองสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าทรงตัดว่าร่างกายมันเป็นธาตุสี่คือตัณหาสร้างขึ้นอา,า,าศัยธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมีอากาศจะธาตุวิญญาณธาตุคำว่าวิญญาณนธาติเระวิค่าประสาทคือความรู้สึก เนื้อจิตก็ใช้ทํางานต่างๆเกิ็ขึ้นมาได้มันก็สุดโทมนงประทวนมีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนมีความหิวความกระหายตลอดเวลาไม่ช้ามันก็ตายถ้ามันเป็นเราจริงเป็นเขาเราจริงมันจะตายได้ยังไงเป็นอันว่าปรงใจซิว่าร่างกายของเราเขาสุขปรกมวันสุดโรมทุกวันมันเป็นของไม่ดีายนี้เราไม่ต้องการมันอีก แล้ากายคนอื่นเราก็ไม่ต้องการวัตถุธาตุใดๆที่จะเป็นสมบัติต่อไปเรในเบื้องหน้าไม่มีสําหรับเราคือชาติหน้าชาตินี้ต้องมีกนต,ต้องกินต้องใช้ถ้าตายจากชาตินี้เมื่รไรก็เลิกกันถ้าคิดอย่างนี้มันก็เลยเป็นพระรหันก็นไปเลยพระรหันเขาคิดแค่นี้ในตอนนี้เราเอาแค่ตต่กรรมมาชันทะากันก่อน ย้อนกล่าวนะจนถึงกรรมฉันทะตอนนี้อนนาคามีก็ต้องมีปฏิฆาอีกอันหนึ่งเธอตัดระงับกรรมฉาันทะได้ตัวนี้ไม่ระงับน่ะตัดขาดไปเลยความรู้สึกในเพศไม่มีเจอหน้าคนที่เราเคยรักลักษณะอย่างนี้เราเคยรักเจอะสีสันวันณาที่สวยสดงดงามที่เราเคยชอบ ฟังเสียงที่เราเคยหลงดมกลิ่นที่เราเคยปรารถนาแต่รสที่เราต้องการมาอร่อยเยอะเกินสัมผัสระหว่างเพศที่เราต้องการอาการอย่างนี้ไม่ปรากฏในจิตมีความรู้สึกว่ารูปกกดีรูปสวยมันโกหกเดี๋ยวก็พังเสียงเพราะมันโกหกไอเสียงเพราะๆเะนี่ยไม่แน่หรอก วันนี้เราได้ฟังเสียงหวานหวาน,นชื่นใจอารมใจพูดจาดีสละสละวยช่วยให้มีความสุขแต่นี่ไม่ดีประเดี๋ยวก็กด่าสง่งจะไปสนใจอะไรกับเสียงไอ้กลิ่นก็ไม่กัน่นกระทบจมูกแล้วก็หายไปเย่วรถนี่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นมีความรู้สึกทั้งคนลิ้นก็หายไป การสัมผัสร่างกายสิ่งกใะกันทุกสิ่งทั้งห้าบริกายไม่ได้สร้างความสุขไม่ได้สร้างความทรงตัวเราได้มาทั้งหมดเราก็แก่ไปทุกวันมันไม่ได้ห้ามความแก่เราได้มันมาทั้งหมดเราก็มีการป่วยไข้มีความทุกข์มีความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ช่วยเราหายเหนื่อยเราได้มันมาแล้วเราก็ตายไปครบมันทําไมเลิก พูดกันอย่างย,าย่อๆต่อน,นี้ไปก็ว่ากะึงปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอารมณ์ความจริงท่านที่ทรงพรมีหารสี่เป็นพระนาคามีง่ายผมอยากจะบอกว่าบคุคคลใดมีความชำนาญในพรมีหารสี่ผมไม่อยากจะบอกว่าท่านใดได้เป็นเป็นพระโสดาบานานันเม่นนันไปสศิกทาคารมีมนี่ผมไม่อยากจะพูดอย่างนี้ ผมอยากจะพูดกับบุคคลใดถ้าทรงพรมวิหารสี่เป็นปกติคนนั้นควรจะเริ่มต้นเป็นพระอา,าริยเจ้าโดยพระอนาคามีเห็นไหมพระวิหารสี่นี่คุณประเสริฐมากตอนนี้เรามาพูดถึงปฏิฆะคือการที่ไม่ชอบใจอารมณ์ที่มันไม่ชอบใจที่ไม่เกิดขึ้นกับเรา เราก็มานั่งคิดว่าทําไมที่เราถึงไม่ต้องต้องไม่ชอบใจวาจาที่เขากล่าวจริยาที่เขาแสดงออกมันมีเหตุมีผลอะไรแล้วมันดีไหมการแสดงความไม่ชอบใจนี่มันดีหรือมันชั่วถ้าไม่ชอบใจเล็กมันก็บ้าเล็กไม่ชอบใจใหญ่มันก็บ้าใหญ่ ถี่ว่าไม่ชอบใจเล็กจิตมันโกรธอารมณ์ขุนหน้ามันจะนิว้วผิวไม่สวยอาการที่สแสดงออกก็ไม่งามนี่เริ่มบ้าเล็กถ้าไม่ชอบใจใหญ่มันทนไม่ไหวปากด่ามือตีนี่เป็นบรรทบ้าใหญ่ถ้าไม่ชอบใจใหญ่นนหอ,ญอ,ใใญอลอารมณ์ที่ไม่ชอบใจมันเป็นปัจจัยเพื่อความสุขหรือความทุกข นั่งนึกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจนี่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ความสุขทุกตรงไหนละ่ะถ้าโกรธเขาขึ้นมาแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดไปเสมอว่าเมื่อ,อาาไรกูจะฆ่ามาองเฮนได้เนะาะเมื่อไรเราจะทำร้ายมาใง้ได้เมื่อไรจะแกล้งห้มันชิบหายใช่ให้ได้ นั่งคิดนอนคิดคิดมาทลายอารมณ์ฟุ้งซ่านใจก็ไม่เป็นสุขมีแต่ความแ้วร้อนนอนก็เลยไม่หลับเมื่อนอนไม่หลับมันก็กินไม่ได้แล้วใครตายก่อนคนที่ถูกโกรธตายก่อนหรือว่าคนที่โกรธตายก่อนถ้าบังเอิญคนดีก็ถูกโกรธเขายังไม่รู้เขานอนหลับสบายกินได้นอนหลับจิตเป็นสุข เราก็มีแต่รมกระสับกระส่ายหาความสบายไม่ได้มีแต่ความวร้อนเมืน่อนอนไม่ได้กินไม่หลับเออขอโทษนอนไม่หลับกินไม่ได้กำลังกายมันก็สุดโสมภ่ายพ้อมลงปะทุวันรสายก็เริ่มองมีอาการเสื่อมจิตมีกำลังใช้มากเกินไปประสาททนไม่ไหวในที่สุดก็โสมโสมแล้วก็ตายมีประโยชน์ไหม ถ้าสมมติว่าเราแย่ค่าเขาได้เนี่ยเราจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์คนที่เราให้ทําให้เราไม่ชอบใจฆ่ามันเส้นเลยไม่เอาไว้เฉพาะหน้าคืนอ,อยู่ร่วมโลกกันไม่มีความสุขถ้าเราค่าได้โดยสะดวกเขาไม่ต่อสู้ก็ลองนึกถอยหลังมาว่ามันจะสุขหรือมันทุกข์เพราะคนในโลกนี่ไม่มีแต่เขากับเราสองคน มันมีคนอื่นอยู่ด้วยถ้าราวฆ่าเขาตายญาติพี่น้องของเขาเพื่อนที่รักของเขาก็จะสร้างความแค้งเคืองให้เกิดขึ้นกับเราตอนนี้เราก็ต้องคอยหลบคอระวังเกรงว่าเขาจะมาแก้มือหรือมิแค่นั้นคนที่รับอาสาแก้มือที่มีความสําคัญก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องจับราไคขังหาว่าเป็นอาถยากรหมดอิสรภาพ หมดความสุขแในต่อไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายตุลาการคือสายก็ตัดสินเข้าคุกเขาตารางและถูกประหารชีวิตเนี่ยการที่เราโกรธแต่ทําได้ตามความประสงค์ของเรามันก็เป็นความทุกข์เราจะนั่งโกรธทำอะไรกันละ่ละก็คนที่เขาสร้างเขาทำไม่ดีด้วยทางกาย พูดไม่ดีเพราะทางวาจาก็าคนพูกนั้นมันคนบ้าเราก็นั่งคิดว่าไอ้พวกคนบ้าเนี่ยจะไปถือมันไหมโบราณท่านบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาขาบ้าอะไรบ้าอำนาจวาสนาอยากจะเป็นคนเก่งบ้าความอิจฉานี่สิยาคนอื่นอยากจะดีแต่คนเดียว เรร่องความว่าบ้าทำลายความสุขคือทำลายความเป็นมิตรคนประเภทนี้ปัญญาไม่มีจะคิดมีดอารมณ์บ้าเข้าครองใจไอ้คนบ้าประเภทนี้มันไม่มีความสุขมันมีแต่ความทุกข์ตลอดกาลตลอดสมัยทําไมเราจะต้องบ้าตามตอนนี้ต้องหันมาเมตตาตัวเราเองก่อนโอ้หนอ คนนี้ช่างโง่เหลือเกินเขาไม่น่าจะทําลายความเป็นมิตรของเราแต่เขาเป็นมิตรกับเราเขายังมีความสุขเขาจะไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องทุกข์เพราะเราไม่ได้เป็นศัตรตูการที่เขาประกาศเป็นศันตรูกับเรานี่กเขาตัดความสุขกับคนไปพวกหนึ่งไม่ใช่เฉพาะเราพะพวกของเราอีกหลายคนที่ต้องเกลียดเขาเป็นศัตรูกับเขา แลถ้าเราไปโกรธกับเขาด้วยมันจะช่วยมีความสุขไหมมันก็ไม่มีความสุขอาการที่เขาแสดงออกด้วยความไม่พอใจมันสร้างให้เราแก่เร็วลงไปไหมถ้าเราอ้วนอยู่มันทําให้ผอมหรือเปล่าเราเป็นคนร่างกายแข็งแรงทําให้เราป่วยหรือเปล่าถ้าเราไม่รับทุกอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรมาถึงเรา เรานอนเป็นสุกแกอยากจะด่าบ้าเป็นคนเดียวก็ก็ะดาปไปคนเดียว,ยวมันบ้ายิ่งนินทาว่าไรเขามาเทไรชาวบ,บ้านเขาคนเลยเขาเกลียดมากเท่านั้นเราก็เฉยเสียต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าใครว่าอะไรท่านก็เฉยตัวเฉยตัวนี้แสดงว่าพรหมีหันสี่ตัวสุดท้ายเรานำมาใช้ เรานึกเมตตาว่าคนนี้ไม่ควรจะสร้างศัตรูสงสารคิดว่าถ้าเขามีเป็นมิตรกับเราเขาจะมีความสุขนี่เขาต้องมีความทุกข์เขาเประกาศตนเป็นศัตรูกับเราใช้ข้อท้ายอุบเบคาเข้ามาระงับกับอารมณ์ของใจว่าใครเขาจะบ้าย่างไงก็ช่างเขาเราจะไม่ดีเราจะไม่ชั่วเราคน,นครักไม่คนเกลียด เราจะดีหรือจะชั่วจะมีความสุขหรือความทุกข์ที่อาศัยความสงบของจิตคือไม่รับทั้งชั่วไม่รับทั้งดีคือว่าไม่รับทั้งคำสรรเสริญและนินทาเป็นสําคัญเราจะขอยึดคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์เาคือเวขาความวางเฉยทําใจให้เป็นสุขนึกสนุกวเอะหนอโลกนี้ยังมีคนบ้าอยู่มาก ถ้าหากว่าเราบ้าตามเขาอะไรตายเราก็ต้องกลับมาเกิดใหม่ถ้ากําลังใจของเราเป็นสุขไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาช่างเขาก็อยากจะตกมรรเป็นเปรตเปอสุรกายเป็นวสเป็นฉานเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ต่อไปขา้ามันเป็นเรื่องของเขาเราขอเอาความสุขเพื่อยอมจิตสงบไม่ยอมรับนับถือคนวาจาของคนชั่วประพฤตนั้น คิดตามแบบเขาองค์สมเด็จพระพุทธกวนที่ต่อกับกรามกรามหาด่าพระพุทธเจ้าหาพุทธเจ้าแพ้พระไม่ตอบพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าฉันคิดว่าคนที่ด่าฉันแล้วฉันด่าตอบฉันคิดว่าฉันเร็วกว่าคนที่เขาด่าฉันนี่เป็นอันว่าคนที่ด่าเราว่าเราถ้าไม่เราไม่ชอบใจเขาเร็วเราจงอย่าเร็วมากกว่าเขา ถ้าเราไม่ยอมรับเสียเพียงใดเขาก็เลวแต่ค้เดียวเป็นอันว่าถ้าจิตใจเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดไว้ยอย่างนี้ความเป็นพระอนาคามมีมเขเกิดขึ้นกับท่านจะรู้ได้ต่อเมื่อบุคคลใดด่ดาจิตเรามีความสุขไม่สะทกสะท้านในคาําด่าเมื่อเขายังด่ามากเอ,อกาท่ามากแล้วยังคิดว่าโอ้ยนี่มันบ้ามากอย่างนี้ เราไม่เอาด้วยไม่ยอมบ้าแล้วอย่างนี้ชี่ว่าท่านปฏิบัติตามกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแปลวอาศัยพรมมืิหารสี่เป็นพระนาคามีได้สบายอาารบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาการที่จะแสดงกันพูดกันก็หมดแต่เพียงเท่านี้สำหรับตอน,นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใใจออกใช้คำภาวน,นาและพิจารณาตามอัตยาสายจึงกว่าจะถึงคือลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี